เดทแถลงการล่าสุดวันที่24กรกฎาคม2567นายจุลพันธ์แถลงการล่าสุดเปิดลงทะเบียนอารับเงินดิจิทัล10,000บาทประชาชนทั่วไปเริ่มลงทะเบียน1สิงหาคมถึง15กันยายนและกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนเริ่ม16กันยายนถึง15ตุลาคมฟังรายละเอียดในคลิปเราได้มีโอกาสมาพบกันในเรื่องของโครงการเติมเงิน10,000บาทผ่านดิจิทัลเลท ตามที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องได้เรียนต่อทุกท่านนะครับในเรื่องของภาพรวมโครงการวัตถุประสงค์รวมถึงารายละเอียดต่างๆนะครับซึ่งจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการท่องท่านพาภูมิรัตนสกุลจะมาชี้แจงกับพี่น้องทุกท่านในรายละเอียดของโครงการรวมถึงกาหนดการที่มีความสําคัญกับพี่น้องประชาชนนะครับในประเด็นแรกเลยครับสิ่งที่ผมต้องเรียนขอให้มีความมั่นใจครับว่าเรามีแหล่งเงิน เพียงพอสําหรับการดําเนินโครงการมีความชัดเจนทุกประการนะครับกลุ่มเป้าหมายหลังจากได้ไปดูรายละเอียดแล้วนะครับมีพี่น้องประชาชนซึ่งอยู่ในเกณฑ์ที่มีสิทธิ์50.7ล้านคนนะครับแต่จากการประมาณการจากโครงการในอดีตของรัฐนะครับ ก็อย่างที่ท่านรัฐมนตรีว่าการได้เรียนไปนะครับเราวางเป้าไว้ว่าจะมีคนเข้าร่วมโครงการในเราว45ล้านคนจงมีการเตรียมงบประมาณรอไว้ทั้งสิ้นสำหรับโครงการนี้450,000ล้านบาทโดยแหล่งเงิน4 5 0 0 0 0้าล้านบาทเนี่ยแบ่งออกเป็น2องกลุ่มครับกลุ่มแรกนี่คือการบริหารจัดการทางการคลังและการงบประมาณของเปิดของปีงบประมาณ2567จําจำนวน165,000ันล้านบาท ประกอบไปด้วยงบประมาณรายจ่ายเพิ่มเติมซึ่งได้เข้าสู่การพิจารณาในชั้นกรรมธิการของสภาผู้แทนราศฎร122,000ล้านบาทกับการบริหารทางการคลังและการบริหารจัดการเงินงบประมาณตามกฎหมายว่าด้วยวิธีการงบประมาณอีก43,000ล้านบาทส่วนที่สองครับคือการบริหารจัดการทางการคลังและงบประมาณในปีพุทธศักราช2568 2 8 5 0 0 0ล้านบาทซึ่งประกอบไปด้วยงบประมาณรายจ่ายประจำปี25681 5 2 7 0 0ล้านบาทและการบริหารการคลังและการบริหารการเงินงบประมาณผ่านลุกตามวิธีพระบงบประมาณอีก1 3 2 3 0 0ล้านบาททั้งนี้จำนวนผู้เข้าโครงการจริงนะครับเราจะทราบเมื่อมีการลงทะเบียนและมีการตรวจสอบสิิทธเสร็จสิ้น อย่างไรก็ดีเรามีความพร้อมครับในการที่จะบริหารจัดการงบประมาณเพื่อรองรับการดําเนินโครงการเพิ่มเติมกรณีที่มีจํานวนคนมาร่วมโครงการมากกว่าส5ล้านคนได้จนเต็มจํานวนในส่วนของคุณสมบัติของประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการครับในประการแรกประชากรต้องมีชื่อที่อยู่ในทะเบียนบ้านมีสัญชาติไทย มีอายุ16ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่ปิดรับลงทะเบียนนั่นก็คือวันที่15กันยายนปี2567ครับเป็นผู้มีรายได้ไม่เกิน8 4 0 0 0 0บาทสำหรับปีภาษี2,566โดยกรมสรรพากรประมวลผลข้อมูลผู้มีรายได้ใน7วันก่อนเปิดการลงทะเบียน ไม่เป็นคู่ที่มีเงินฝากกับธนาคารพาณิชย์และสถาบันการเงินเฉพาะกิจรวมกันเกินกว่า500ล้านบาทโดยจะตรวจสอบข้อมูลเงินฝาก6ประเทศครับได้แก่เงินฝากกระแสรายวันเงินฝากออมทรัพย์เงินฝากประจำบัตรเงินฝากใบรับเงินฝากและผลิตภัณฑ์เงินฝากในชื่อเรียกอื่นใดที่มีลักษณะเดียวกันทั้งนี้เงินฝากดังกล่าวหมายถึงเฉพาะเงินฝากที่อยู่ในรูปของ เงินบาทเท่านั้นและไม่รวมถึงเงินฝากในบัญชีร่วมเรากำหนดวันที่เราจะตรวจสอบสิทธิ์ในเรื่องของเงินฝาก,ฝากคือวันที่3 1มีนาคม2567ข้อต่อไปครับไม่เป็นผู้ที่อยู่ระหว่างต้องโทษจำคุกในเรือนจำไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์ หรือถูกเรียกเงินคืนในมาตรการและโครงการอื่นๆของรัฐไม่เป็นผู้ที่ฝ่าฝืนเงื่อนไขของมาตรการและโครงการอื่นๆของรัฐกำหนดการนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชนให้ความสนใจนะครับกำหนดการลงทะเบียนสําหรับประชาชนทั่วไปซึ่งเรียกว่าเป็นกลุ่มหลักนะครับคือกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟน กำหนดไว้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1, 1> สิงหาคมถึงวันที่15กันยายน2567โดยการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการของประชาชนจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐบนสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นแอปพลิเคชันศูนย์รวมบริการภาครัฐมากกว่า152บริการเรียกได้ว่าเป็นซุปเปอร์แอปของรัฐบาลโดยเราจะเปิดให้ลงทะเบียนในหนึ่งสัปดาห์ข้างหน้า นะครับอย่างที่ได้เรียนขอเน้นย้ำนะครับไม่มีการจํากัดจํานวนประชาชนที่จะเข้าร่วมใช้สิทธิ์ในโครงการดังนั้นประชาชนทุกคนที่มาลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการและเป็นผู้มีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์ของโครงการก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้ซึ่งประเมินไว้ว่าจะมีราว45ถึง50ล้านคนกลุ่มต่อไปครับเป็นกลุ่ม ประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนอาจจะเป็นโทรศัพท์ที่เป็นอะนาล็อกหรือเป็นกลุ่มที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือเลยได้มีส่วนร่วมในการกระตุ้นเศรฐศษฐกิจในครั้งนี้เราจะเปิดให้มีการลงทะเบียนสำหรับประชาชนในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนตั้งแต่วันที่16กันยายนถึง15ตุลาคม2567 ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบคุณสมบัติสถานะบุคคลที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเช่นเดียวกันกับกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนสำหรับการใช้จ่ายกลุ่มนี้จะสามารถใช้จ่ายโดยใช้บัตรประชาชนแต่ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการใช้สิทธิ์ของกลุ่มนี้เนี่ยจะมีข้อจำกัดที่มากกว่านะครับในการใช้ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งจะต้องใช้กับร้านค้าที่เปิดบริการของสมาร์ทโฟน ในขณะที่มีการแลกเปลี่ยนเท่านั้นเพราะจําเป็นจะต้องยืนยันสถานที่และเป็นการซื้อขายแบบ f e toface นะครับสทุกครั้งที่มีการทําการซื้อขายทุกครั้งที่มี Transaction จะต้องมีการบันทึกภาพของผู้ที่นําบัตรประชาชนไปใช้เพื่อตรวจสอบกับทะเบียนกับรายละเอียดว่าเป็นผู้นําบัตรไปใช้เนี่ยเป็นเจ้าของบัตรจริงๆ นะครับเพราะฉะนั้นการลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนจะสามารถใช้งานได้สะดวกกว่านะครับก็อยากจะแนะนําให้ลงทะเบียนผ่านสมาร์ทโฟนเป็นอันดับแรกสําหรับร้านค้าครับเราจะกำหนดให้มีการลงทะเบียนเริ่มต้นตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2567เป็นต้นไปนะครับเป็นต้นไป ซึ่งรายละเอียดในกลุ่มของร้านค้ารายละเอียดในกลุ่มของการลงทะเบียนสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับจะมีการนําเสนอต่อพี่น้องสื่อมวลชนอีกครั้งหนึ่งวันนี้เราจะลงลึกในรายละเอียดวิธีการและขั้นตอนของกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนซึ่งเป็นกลุ่มหลักเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนสาหรับร้านค้าที่เข้าร่วมกับโครงการนะครับคาดว่ามีไม่ต่ากว่า2ล้านร้านค้า โดยแบ่งเป็นห,หลายกลุ่มครับกลุ่มนิติบุคคลที่ขึ้นทะเบียนกับกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์มีจํานวนทั้งสิ้น9แสน1หมื่นร้านค้ากลุ่มร้านพงฟ้าและร้านอาหารหงฟ้าซึ่งขึ้นทะเบียนกับกระทรวงพาณิชย์เช่นเดียวกันอีกราว1แสน9หมื่น8พันร้านค้ากลุ่มร้านค้าโทเวยหาเล่แผงรอยร้านอาหารร้านตลาดนัด กลุ่มนี้ต้องขึ้นทะเบียนกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยคาดว่าจะมีเข้ามาร่วมโครงการอีกราว400,000ร,ร,ร,ร้านค้ากลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนสหาหกรณ์ซึ่งขึ้นทะเบียนไว้กับรกระทรวงเกษตรและ,ระกระทรวงเกษตรมีอีกราว93,000ราวา้านห้างค้าส่งค้าปลีกร้านาาสะดวกซื้อซึ่งขึ้นทะเบียนกับสมาคมค้าปลีกไทยอีกราว50,000ราวา้าน และสุดท้ายครับกลุ่มผู้ผลิตห้างร้านค้าในเครือข่ายร้านค้าในห้างสรรพสินค้าซึ่งขึ้นทะเบียนกับสมาคมค,ค้าปลีกไทยอีกราว5แสนร้านค้าจะเป็นโครงการแรกของรัฐที่จะสามารถดึงร้านค้าเข้ามาร่วมโครงการได้เป็นจํานวนมากไม่ต่ำกว่าสองล้านร้านค้าครับการใช้จ่ายกับโครงการครับเราจะ เริ่มใช้ใจ,จ่ายได้ในไตรามาส4ของปี2567โดยเลื่อนไขในการใช้ใจ,จ่ายจะ,จะแบ่งเป็นสองส่วน,วนครับส่วนแรกคือการใช้ใจ,จ่ายระหว่างประชาชนกับร้านค้าประชาชนจะสามารถใช้ใจ,จ่ายได้กับร้านค้าขนาดเล็กลงไปเท่นานั้นรวมถึงร้านสะ,สะดวกซื้อขนาดเล็กไม่รวม ห้างสรรพสินค้าไม่รวมห้างค้าปลีกค้าส่งขนาดใหญ่ระดับประเทศและระดับท้องถิ่นในการซื้อสินค้าหากประชาชนที่มีที่อยู่ตามทะเบียนบ้านในอำเภอใดก็ต้องซื้อสินค้าจากร้านค้าในอำเภอเดียวกันเท่านั้นและต้องซื้อขายแบบพบหน้าหรือ face t o f a c e ซึ่งคำว่าซื้อขายแบบพบหน้านี้จะมีการตรวจสอบในสามอย่างครับหนึ่งที่อยู่ของร้านค้า ที่ลงทะเบียนของโครงการต้องอยู่ในอำเภอนั้นสองที่อยู่ของประชาชนตามทะ,ทะเบียนบ้านในขณะที่ลงทะเบียนโครงการก็ต้องอยู่ในอำเภอเดียวกันและสามพิกัดของที่อยู่ของประชาชนในขณะที่ใช้จ่ายกับร้านค้าต้องอยู่ในเขตอำเภอจึงจะถือว่าการชำระเงินสมบูรณ์นะครับคนที่สอง